สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพามาเที่ยว เมือง Magliano นะคะ Toscana เป็นเมือง ที่มีกำแพงล้อมรอบนะคะ คนที่นี่เขาปลูกต้นโอลิฟเยอะมาก อันนี้เราเดินใกล้เข้ามาแล้วนะคะทุกคน มันเป็นเมืองที่อยู่บนกำแพงนะคะ อันนี้ต้นมะกอกนะคะทุกคน เมืองที่อยู่ในกำแพงนะคะล้อมรอบ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดู